หันเจอคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ต้องยิ้มหวานด้วยนะคะ
อ่ะสองสีเลยเออ
ใครเสร็จแล้วกอดอกข้าวต้มมัดไว้เลยลูกนะคะน้องๆจะได้ทำตามนะลูกนะใครเสร็จแล้วกอดอกไว้เลยนะคะเดี๋ยววันนี้พี่ปิมเนี่ยนะคะจะบวกสไลเดอร์ให้เลยลองหันไปดูด้านหลังลูกด้านหลังลูก นะคะวันนี้ใครฟังพี่สตาฟนะพี่วิทยากรนะคะฟังคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยววันนี้จัดสไลเดอร์15รอบเลยเอาไหม
อีกสีเอาอะไรนะ
15รอบโน ฉ่ำๆเลยนะคะ15รอบ
องุ่นนะลูก
เดี๋ยวตีฟองสูงๆเลยแล้วลูกเนาะวันนี้สนุกแน่นอนนะคะ
ถึงไหมคะ
แล้วนี้ไหนใครอยากจะทานผักปฏิฟาร์มมึงยกมือหน่อยใครจะทานผักหน่อยใครอยากทานผัก
อ่ะไม่ถึงก็ใส่ไปอีกอ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันยกก็ได้ลูก
โอเค
<laughs> ได้เงียบกริบเลยนะใครทานผักที่ป้าจิ๊บฟาร์มจะไม่โดนคุณหมอฉีดยานะพี่พิมจะบอกให้ใครทานผักนะคะผักที่นี่จะหวานเหมือนขนมเลยแล้วก็ถ้าใครทานผักบวกสไลเดอร์ให้เป็น25รอบเอาไหม
ดูไม่ได้อ่ะใส่ไปเถอะ ใส่ไปเลย ใส่อีกลูกอ่ะ อ่ะ ใส่แล้วให้พี่เลยค่ะ
ไหนใครจะทานผักยกมือเลยลูกวันนี้ยกเลยยกเลยหุ้ยสองมือเลย